ทุกวันนี้ทุกคนลุมลุมเล้าหนูมากให้หนูเลือก ระหว่างณเดชน์นะคะมาริโอเคนภูมิภูมิแล้วก็ james ma กับคอนเสิร์ต Give Me Five นะคะของพี่เอเนี่ยแหละเขาจัดขึ้นก็คือ Give Me Five Concert Rate A ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่ารวมตัวของพระเอกเขาเรียกว่าคิวทองทั้งหมดเลยนะคะไว้ด้วยกันว่าจะเป็นน้องณเดชน์นะคะ
อืม
น้องมาริโอ น้องเคนภูมิภูมิ แล้วก็น้อง james ma
ทั้งหมดนี้เป็นน้องแพทหมด
เป็น จริง ๆ รุ่นเดียวกันแต่เรียกให้
หลุดไปแล้วเมื่อกี้หลุดไปแล้ว
เอ่อเรียกให้เกียรติเรียกให้เกียรติ
เอาคืนไม่ได้แล้ว
เรียกให้เกียรติเรียกให้เกียรติอ๋อ
เขา จริง ๆ นี่ปกติเจอก็โอ้ก็เรียกเฮ้ยแพทอย่างนี้
เออเออ
รุ่นเดียวกันทั้งสี่คนแต่จริงๆเนี่ยขาดอยู่คนหนึ่งวันนี้ก็คือขาดพี่
เออเออ
weir นะคะสุกลสุกลวัฒน์นั่นเองที่ติดคิวงาน
เออ
แล้ววันนี้เขาได้คิวมาซ้อมเพื่อซ้อมก่อนขึ้นคอนเสิร์ตทั้งเต้นทั้งร้องอย่างเต็มที่นะคะ แพทมีภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะไปดูกัน
จริงๆเริ่มมันซ้อมมานานแล้วก็แยกๆกันซ้อมบ้างมาเจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่กันไปแล้ว
ครับ ตอนนี้คิวเราก็แน่นมากครับเพราะว่าเราต่างคนต่างก็ต้องไปทั้งอัดทั้งร้องเพลงฝึกเสียงด้วยแล้วก็ต้องฝึกทั้งเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับครับผิดกันคนละนิดคนละหน่อยแต่เราเต็มที่แน่นอนเพราะว่าวันจริงเนี่ยเราก็ทุกคนก็เต็มที่สุดความสามารถเราก็อยากให้คนดูมีความสุขอยู่แล้วฮะ
ตอน ใช่ร้องเพลงใช่ ทั้งเต้นด้วย คนละหน่อยใช่ ครับ ครับ
แขกรับเชิญครับพี่ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับไปดู
นั่นแหละฮะ คือมาริโอกับณเดชน์เนี่ยเราเคยเห็นแล้วตอนสี่บวกหนึ่ง่
ค่ะ ใช ใช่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 
เดี๋ยวก็จะมีเคนมี james ma
อยากรู้มากอยากดูมากเลยค่ะ
ว่าไง อ่า
แต่นี่หนูก็กะอยู่นะ หนูจะไปเสนอตัว
นี่เธอพูดนี่เชื่ออะไรเชื่อถือได้บ้างเนี่ย
หนูอยากจะไป